รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำปี 2568 นะครับหลายท่านก็กังวลกันมากเนื่องจากอาจจะไปฟังมาเยอะแล้วว่าปี 2568 เนี่ยโอ้โหมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเยอะมากเลยนะครับเนื่องจากว่าในปี 2568 เนี่ยจะมีดาวใหญ่ 3 ดวงเลยนะ3ดวงที่จะย้ายพร้อมกันเลยเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยดาวใหญ่เนี่ยมันจะย้ายไม่พร้อมกันแต่ปี 2568 เนี่ย เป็นเดือนเดียวกันด้วยเดือนพฤษภาคมนะมีดาวพฤหัส ดาวเสาร์ดาวราหู3ดวงนี้นะซึ่งแต่ละดวงเนี่ยเขาโคจรไม่เท่ากันเลยนะ ดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายราศีทุกๆ1ปีดาวเสาร์ย้ายราศีทุก2ปีครึ่งดาวราหูย้ายราศีทุกๆปีครึ่งฉะนั้นปี 2568 เนี่ยเป็นปีที่พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าทั้ง3ดวง มาย้ายราศีพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมเลยนะซึ่ง3ดวงนี้ในหลักโหราศาสตร์จะเรียกว่าเป็นดาวตรีเทพเลยนะครับแต่ตรงนี้นะครับสิ่งที่อาจารย์กำลังพูดอยู่เป็นดาวจรนะคำว่าดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่จริงๆอยู่บนท้องฟ้ายังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนนะต้องไปดูว่าดาวในชะตากำเนิดเนี่ยเรือนที่ดาวใหญ่3ดวงเขาย้ายเข้าไปเนี่ยมันมีดาวอะไรอยู่บ้างแล้วไปส่งผลดีส่งผลร้ายขนาดไหนอันนี้พูดเฉพาะดาวดวงเดียวที่ย้ายเข้าไปนะยังไม่รู้ว่าดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนเป็นยังไงนะสิ่งที่พยากรณ์ให้เนี่ยจะเป็นดาวจรนะที่ย้ายเข้าไปดวงเดียวนะครับบางคนฟังแล้วอาจจะตกใจอันนี้ต้องไปดูดวงส่วนตัวนะเพราะว่ายังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดนะครับโดยดาวที่ย้ายดวงแรกก็คือดาวราหู ย้ายวันที่5พฤษภาคมนะครับดวงที่2ก็คือดาวพฤหัสย้ายวันที่13พฤษภาคมและดวงที่3นะครับดาวเสาร์ย้าย19พฤษภาคมนะซึ่งย้ายใกล้ๆกันหมดเลยนะดาว3ดวงนี้แล้วมีผลมากเพราะอะไรดาวราหูนี่ก็เรียกว่าเป็นเทพแห่งการพลิกชะตา จากร้ายกลายเป็นดีหรือจากดีกลายเป็นร้ายเลยก็ได้ดาวราหูจะส่งกำลังกันแบบชนิดที่ว่าพลิกชีวิตนะครับ ส่วนดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประธานแห่งความสุขความเจริญเป็นความสิริมงคลเลยและดาวเสาร์ก็เป็นประธานแห่งบาปเคราะห์นะความทุกข์ยากความทุกข์ระทมต่างๆเนี่ยเห็นไหมฉะนั้นดาวสามดวงนี้พอย้ายเนี่ยมันจะส่งผลทุกลัคนาเลยนะทุกลัคนาเลยนะครับแบบชนิดที่ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ
และเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดปี 2568 นะครับอาจารย์แจกหนังสือสวดมนต์นะเล่มนี้เป็นสวดสืบชะตาใหญ่เป็นบทสวดมนต์ที่เทวดาในแสนโกฏจักรวาลชอบกันมากนะแล้วก็มีรูปภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรแจกไปด้วยนะครับฉะนั้นใครที่มีความทุกข์ใจมีโรคภัยไข้เจ็บมีโรคร้ายนะให้สวดเจริญพุทธมนต์เล่มนี้นะครับอาจารย์แจกฟรีใครสนใจก็ติดต่อขอรับได้นะอาจารย์ก็ขอใช้โอกาสตรงนี้นะครับอวยพรปีใหม่2568ที่กำลังจะมาถึงนะขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปอยู่นะครับมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งการงานการเงินโชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆขอให้สำเร็จสมปรารถนากันทุกท่านนะครับ
ลัคนามังกรปี2568นะครับชาวลัคนามังกรเนี่ย ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนอลิ อลิก็บอกแล้วหมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆนานานะแล้วดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความสุขไปอยู่ในเรือนอลิดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวโคจรสู่เรือนสหัชชะนะแล้วดาวราหูย้ายเข้าสู่เรือนกระดุมพระคือการเงินฉะนั้นชาวลัคนามังกรเนี่ยนะตรงเนี้ยมันจะส่งผล นะตั้งแต่ต้นปีเลยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะนำชีวิตสู่การเปลี่ยนแปลงอีกระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าการที่จะไปเปลี่ยนแปลงมันเนี่ยมันต้องอาศัยพลังงานมากหน่อย ต้องอาศัยพลังงานเยอะต้องทำเยอะกว่าเดิมจากเดิมสมมติลงแรง10หน่วย นะได้ผลลัพธ์10หน่วยคราวนี้ลงแรง10หน่วยมันอาจจะได้ผลลัพธ์แค่4หน่วยเราก็ต้องเพิ่มแรงขึ้นไปอีกเป็น20หน่วยเพื่อให้ได้ผลลัพธ์มาเท่าเดิมอะไรอย่างนี้นะ แต่ชาวลัคนามังกรก็ถือว่าอึดถึกทนอยู่แล้วนะอึดถึกทนก็สบายอยู่แล้ว
และสิ่งที่อาจารย์พูดอยู่นี้เรียกว่าลัคนานะครับไม่ได้พูดว่าราศีนะเพราะคำว่าราศีเนี่ยมันใช้แค่วันที่เกิดกับเดือนเกิดเพียงเท่านั้นมันจะไม่มีความแม่นยำนะครับคือลัคนาเนี่ยมันต้องใช้5เรื่องเลย วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดผูกออกมาเป็นลัคนามันถึงจะแม่นยำนะเพราะใครมาดูคลิปนี้ถ้าคิดว่าเฮ้ยเราราศีแล้วมาฟังของลัคนามันจะไม่ตรงกันนะเช่นอาจารย์เนี่ยเกิด31พฤษภาเป็นราศีพฤษภ แต่เวลาอาจารย์ผูกลัคนาแล้วอาจารย์ต้องดูที่ลัคนากันนะมันคนละเรื่องกันเลยนะฉะนั้นถ้าไปดูที่พฤษภมันจะแม่นยำแค่ 10% นะนิดเดียวอ่ะไม่ค่อยแม่นยำเพราะมันใช้แค่วันที่กับเดือนแต่ถ้าใช้ลัคนาเนี่ยนะ มันจะแม่นยำ 90% นะตัวอาจารย์เองต้องดูที่ลัคนากันนะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาดูไม่รู้ลัคนาตัวเองพิมพ์ใต้คลิปไว้พิมพ์ให้ละเอียดด้วยนะวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขามาตอบให้นะ
มันมีข้อควรระวังที่สุดเลยนะตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไป ดาวราหู เข้าสู่เรือนการเงินเนี่ยนะครับ มันเป็นเกณฑ์แบบราหูค้นทรัพย์เคยได้ยินไหมราหูไปอยู่การเงินบางทีเนี่ยมันมีเหตุให้รั่ว นะมีเหตุให้รั่วหรือบางทีมัวเมาเพราะราหูมันคือความมัวเมานะไปติดอะไรขึ้นมาใช้เงินเปไปจัดการไปลองทำนะมีคนมาหลอกมีอะไรต่างๆนานานะแล้วดาวพฤหัสก็ไปเป็นอลิซะอีกนะมันจะเป็นเรื่องเก่าที่เคยสร้างไว้ ปัญหาเก่าๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรมันจะมาวุ่นวายเรานะในปีนี้ฉะนั้นต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีด้วยนะต้องระมัดระวังจะต้องมีความรอบคอบนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังให้มากๆนะเพราะว่าเกณฑ์ราหูค้นทรัพย์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันทำให้รั่วออกนะรั่วออกแล้วต้องรีบควบคุมมันนะไม่งั้นก็จะเสียหายได้นะครับ ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDao
ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สู่ขอฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันทีใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลยเป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนแล้วก็นำขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ